วันนี้ fern ก็จะมารีวิวของกินกันค่ะ อันนี้ซื้อมาที่บ้านเนาะ เปิดแล้วนะคะ โอ้ สวยจริง สวยจริง เป็นทองจริง มาทายกันดีกว่าว่าอีโดนัทชิ้นเนี้ยมันราคาเท่าไหร่ ตัวทองคำเปลวมันก็แบบติดอยู่นิดๆเงี้ย เอาละนะ ฉันจะกินทองเข้าปากไปแล้วนะคะ ขออนุญาตกินนะคะ อ๋อ สวัสดีค่ะ ช่อง fernzhou Official นะคะ หลังจากที่ห่างหายไปนานมาก วันนี้ fern ก็จะมารีวิวของกินกันค่ะ อันนี้ซื้อมาที่บ้านเนาะ ก็เป็นโดนัทนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าข้างในอ่ะหน้าตาเป็นยังไง เพราะว่า fern ก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกันค่ะ มีผู้ใหญ่ใจดีซื้อมาให้ ถุงเขาอะให้มามีความแบบ luxury มากเลย ข้างในก็จะมี เป็นกล่องเนาะ ดูแบบว่าพรีเมียมมาก ข้างในก็คือเป็นช้อน ส้อมกับตัวมีด เป็นสีทองค่ะ พรีเมียมมากเลย จริงๆบอกก่อนเลยนะว่าแบบไม่คิดว่าจะได้แบบกลับมาบ้านแล้วก็มาทานโดนัทอะไรแบบนี้ เห็นบอกว่าโดนัทยี่ห้อเนี้ยเป็นยี่ห้อที่แพงที่สุดในประเทศไทย ที่แพงที่สุดในประเทศไทย <laughs> แต่เรายังไม่ทราบราคา อ๋อ เฮ้ยเพื่อนๆ มันไม่ใช่แบบส้อมหรือว่ามีดกระดาษนะคะ อันนี้คือแบบน่าจะเป็นอลูมิเนียมไหมหรือสแตนเลส ได้ฟังเสียงนะโทษนะ ดูดิ ไม่กิ้งกอง ไม่กิ้งกอง อันนี้เขาให้มากล่องหนึ่งนะคะ แล้วก็ข้างในก็จะมีการ์ด นี่ค่ะ ยี่ห้อนี้เลย Karrat เขาบอกว่าเป็นโดนัทมีความ luxury มีความหรูหราที่สุด อ่า ตัวโดนัทอะประกอบไปด้วยทองคำ ยี่สิบสี่ เค เดี๋ยวมาลองดูกัน ลองแล้ว น่ารักมากเลย เป็นสีแดงอะ สวยมาก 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 ดูสิ ผูกโบมาเหมือนแบบเวลาเราไปซื้อ Chanel อะ แล้วก็ <laughs> โบแบบเดียวกันนะคะ เอาจริงไหม ไม่เคยแบบว่าเห็นของจริง เคยได้ยินแต่เพื่อนๆอะพูดกันว่า เฮ้ย มีโดนัทยี่ห้อนี้นะแก มันจะทำจากทองมาจริงหรอ ซึ่งเขาก็เขียนมาว่าจริง
Two hours later.
เปิดแล้วนะคะ โอ้โห สวยจริง สวยจริง เป็นทองจริง เป็นทองจริงๆค่ะ โห ชิ้นใหญ่มากเลยค่ะ ใหญ่กว่าฝ่ามือ fern อะนิดนึง อืม แล้วก็แบบประกอบด้วยทองหมดเลย แล้วดูเหมือนว่าข้างในจะมีไส้ด้วยนะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันว่าแบบเป็นยังไง แต่ว่า fern ว่ารูปร่างหน้าตาคือดีเลยนะ ดูแบบดูพรีเมียม และแล้วก็จัดใส่จานเรียบร้อยนะคะ คือตัดกับจานสีขาวสวยมากค่ะ คือถ้าเกิดใครจะเอามาให้เป็นของขวัญแฟน เป็นอะไรที่แบบเลิศเลิศเลิศ ฉันว่าแบบฉัน happy เหมือนที่ฉันเป็นตอนนี้ <laughs> ขอบคุณนะคะ คุณผู้ใหญ่ใจดี เดี๋ยวขออนุญาตลองเนาะ อ่า อย่างแรกเลยนะ มันไม่ได้เป็นโดนัทที่กรอบนะทุกคน เอ้ย โดนัทมันจะต้องแบบมีความกรอบนอกนุ่มในใช่ไหม แต่อันนี้มันไม่ได้กรอบ มันออกแนวนิ่ม เป็นโดนัทนิ่ม ข้างในมีไส้ด้วยอะ เป็นสีขาวครีมค่ะ มันหั่นง่ายอยู่นะ แล้วมันก็ไม่ได้แบบไม่เละอะ คือตัวโดนัทอะมันนิ่มจริง แต่ว่าไม่เละเลย เธอดูครีมนั้นสิ เธอดูครีมนั้น ดูค่ะ มีความเยอะมาก ดูสิ ตัวทองคำเปลวมันก็แบบติดอยู่นิดๆเงี้ย เอาละนะ ฉันจะกินทองเข้าปากไปแล้วนะคะ ขออนุญาตกินนะคะ อ๋ออืม รู้แล้วว่ามันเป็นยังไง <laughs> อืม แต่ว่าอร่อยนะ คืออย่างนี้ ปกติอะโดนัทอะมันจะต้องกรอบข้างนอกกับนุ่มข้างในใช่ไหม แต่อันเนี้ยด้วยความที่แบบว่ามันไม่ได้กรอบข้างนอกมาก มันแบบเป็นเหมือน แป้งมันเหมือนชูครีม บอกงี้ดีกว่า ข้างในอ่ะมันเป็นครีมแบบคล้ายๆครีมวานิลา แต่ว่าเขาน่าจะผสมแบบเหมือนเป็นแอลกอฮอล์นิดหน่อยอ่ะ แล้วลักษณะมันไม่ได้หวานมาก ถ้าเทียบนะ เราว่ามันเหมือนชูครีมมากกว่าโดนัทด้วย อืม แต่ทองคำคือไม่ได้มีรสชาติเลยจริงๆ เพราะฉะนั้นเราว่าถ้าใครชอบชูครีมอ่ะ ดีค่ะ มันไม่ มันไม่เหมือนโดนัท มันเหมือนชูครีมจริง นี่นะคะ ตอนนี้ fern กำลังมานั่งดูว่าจริงๆแล้วอ่ะตัวโดนัทอ่ะมันผสมด้วยอะไรบ้าง เขาบอกว่าเนี่ยเห็นไหมเราว่าแล้วจริงๆด้วยว่าครีมมันเป็นครีมวานิลาเว้ย แต่ว่าเหมือนเขาบอกว่ามันเป็นฝักวานิลามาจากมาดากัสการ์ค่ะ แล้วก็แบบตัวเมื่อกี้จำได้ปะที่เราบอกว่าแบบมันผสมเหมือนผสมแอลกอฮอล์อ่ะ เออเขาผสมแชมเปญเข้าไปค่ะ เป็นแชมเปญตอนปี สองพันสิบสอง อืม เป็นคริสตัลแชมเปญนะคะ มีหน้าล่ะ เอ้ย แต่ว่ามันไม่ได้กลิ่นแอลกอฮอล์ขนาดนั้นนะ ด้วยความที่แบบถ้าเกิดใครแบบเป็นคนที่แบบว่าจิบแอลกอฮอล์เป็นบ่อยๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยอาจจะรู้สึก แต่ถ้าใครที่ไม่กินแอลกอฮอล์เลยอ่ะอาจจะรู้สึกว่ามันมีความขม เอางี้ มาทายกันดีกว่าว่าอีโดนัทชิ้นเนี้ยมันราคาเท่าไหร่ เท่าไหร่หรอ เฮ้ย แต่เมื่อกี้เราแบบว่า fern ว่ามันน่าจะประมาณสักสามพัน
อืม
สามพันห้าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม ถูกไหม
สามพันเก้า
สามพันเก้าหรอ
อ่า
คือถ้าเป็นโดนัทปกติแบบแพงก็ชิ้นหนึ่งก็ประมาณแบบ สี่สิบ บาท ห้าสิบ
อ่า
บาท อะไรอย่างเงี้ย ถ้าแบบมีครีมผสมหน่อยก็อาจจะประมาณ หกสิบ เออ แต่อันนี้ สามพันเก้าร้อย เลยเหรอ
อืม
ถ้าเราเปรียบเทียบกับขนาดอะ ตีว่าแบบ โดนัทแบบอย่างดีเลยนะ หกสิบ สองชิ้นได้ขนาดขนาดเนี้ย ก็ ร้อยยี่สิบ เองนะ อันนี้ สามพันเก้าร้อย สำหรับโดนัทชิ้นนี้นะคะ ก็คือแนะนำว่าถ้าเป็นแบบช่วงโอกาสพิเศษ หรือว่าเป็นช่วงแบบ วาเลนไทน์อะไรอย่างเงี้ย โมเมนต์พิเศษอะ เราว่าเหมาะสำหรับเป็นของขวัญเลยแหละ เพราะว่ารสชาติดี แต่เราว่า มันไม่สามารถแบบซื้อมากินทุกวันได้อะ เออ ไม่ได้แบบเหมือนพวกแบบ โดนัททั่วๆไปที่แบบว่าอาทิตย์นึงอยากกินสักครั้งนึงอะไรอย่างเงี้ย ถ้าใครอยากจะเซอร์ไพรส์แฟนนะคะ ก็แนะนำเลยค่ะ อืม เราว่าอร่อย ผู้หญิงชอบ ที่สำคัญนะ ถ่ายรูปสวย <laughs> สำหรับคนที่สนใจนะคะ ว่าอยากจะซื้อไปเป็นของขวัญให้ใครอย่างเงี้ย เดี๋ยว fern แปะ description ไว้ข้างล่าง ว่าไปสั่งตรงไหน แล้วก็ร้านชื่ออะไรเนาะ ยังไงก็ฝากติดตามช่อง fern ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ เดี๋ยววันนี้ยังไงขอตัวก่อนไปแล้วนะ บ๊ายบาย คำสุดท้ายนะคะ <laughs> ใกล้หมดแล้ว ต้องกินให้หมด อืม ชิ้นมันใหญ่จริงๆนะ พูดเลย คือต้องกินกันอย่างน้อยสองคนน่ะ ถึงจะแบบ ถึงจะหมดน่ะ อืม แน่นมาก อืม อืม หมดแล้ว